โอเค สวัสดีครับ อันนี้ก็เช้าตรู่ของวันศุกร์ที่
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้
16 ตุลาคม 2558 นะครับ กำลังจะเดินทางไป
แต่ทำไม่ได้
ภูเก็ตนะครับภูเก็ต
ดังใจ
ม
อยู่คนเดียวลำพัง
ี เด๋อดอกสะเดาเดินตามมาด้วย
แบกความหวังนั้นไว้
เฮ้ย เปรมฤทัยอุดมเดช
ไม่นานในใจคงจะรัก
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
ถ้าหลายดวงใจ
เซเว่นนี่เซเว่นอีเลเว่น
ช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ
คนเยอะที่สุด นะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับเราจะไป
หลายๆกำลัง รวมแล้วก็ยิ่งใหญ่
ที่เกต 76
หากฝัน
เซเว่นคนเยอะมาก
จะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเราไว้แล้วไปด้วยกัน
อันนั้นตี 5:41
เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป
เครื่องขึ้น 6:50 ดูดิ ไปไม่ถึงไหนเลย
ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ
เนี่ยตี 4บอกว่าเช้า
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
โอเค โอเค ไม่รู้ได้นั่งด้วยกันหรือเปล่านะเนี่ย
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
จองเตียงจองที่นั่งติดกันเลย แยกซีทมาเฉย สุดยอด นี่แหละไทยแอร์เอเชีย ขึ้นชื่อเลย โอเค bye bye ตอนนี้เราก็มานั่งรอขึ้นเครื่องนะครับเกตที่ 76
จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา
จากทางออก101ค่ะ ทางออกสำหรับเที่ยวบินนี้เปลี่ยนจากทางออกหมายเลข 78 เป็นทางออก 71 ค่ะ ทางออกสำหรับเที่ยวบินนี้เปลี่ยนจากทางออกหมายเลข 78 เป็นทางออกหมายเลข 71 นกแอร์ขอบคุณค่ะ Attention please attention นกแอร์ flight DD 9114 DD 9114 to 108 airport. The boarding gate has been changed from gate number 78 to gate number 71. From gate number 78 to
อันนี้ความวุ่นวายภายในท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับช่วงเช้า
นกแอร์สวัสดีค่ะ สายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ DD 9114 DD 9114ขณะนี้เครื่องพร้อมแล้วค่ะที่จะออกเดินทางไปยัง101ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้นะทางออกหมายเลข 71 ค่ะ ทางออก 71 นกแอร์ขอบคุณค่ะ Attention please attention นกแอร์ flight DD 9114 DD
โอเค ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ 10:58 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกจากสนามบินดอนเมืองมาเมื่อเช้านี้ 6:50 โดยประมาณ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานรักสารสินแล้วนะครับ มีเด๋อดอกสะดาว เอ้ยไม่ใช่ มีเปรมฤทัยอุดมเวชเป็นไกด์นะครับนี่เป็นพรีเซนเตอร์นี่ ทะเลสวยงาม
ทะเลสวยมากน้ำใสมาก
น้ำใสกิ๊กเห็นไหมนี่เป็นทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ตรงนี้ ไหนมาไหนพรีเซนเตอร์นะ
ตรงนี้สวย
หนึ่งรูป
ตรงนี้เนี่ย
ไหน อันนี้ทะเลอันดามันนะครับนี่เห็นไหม ฝั่งอันดามันสวย
มืดปะ
ไม่มืดในนี้ไม่มืด หนึ่งเดี๋ยวขากลับถ้าเกิดโอมขากลับเราไม่เห็นนะก็มากลางคืนโอเคหนึ่งเดี๋ยวอย่างนี้
โอ้ยผมปิว
โอเคเอามา หนึ่ง
ทะเลสวยมากเลย
สองสาม โอเคเรียบร้อย
ผมมันปิวอ่ะ
เอาดิ
สวยมาก
และนี่ก็ตากล้องนะครับตากล้อง
เมื่อกี้ตอนที่มาเครื่องนะมันเห็นเนี่ยเป็นน้ำเป็นอ่าวเป็นเว้าอะไรสวยมากเลย
ใช่ ทะเลมันอันดามัน
น้ำเขียวอีกเลยอะ เขียวอีกเลยสุดยอดเลยเหมือนพายแขมหนูอะ
ใช่ใช่
แต่น้ำเขียวกว่า
คนแถวนี้เขาคงบอกเอ้ยมันดูอะไรกันวะ ไม่เคยเห็นทะเลเนอะ
จะไม่เห็นมีใครลงมาเล่นเลย
<laughs> ลึกไงที่รัก
เหรอ
โอเค ลงไปมันก็ลึกแล้วเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
เออก็ใช่ มันไม่ใช่หาดเล่น
อ๋อมันไม่ใช่หาดใช่ไหม
เหมาะกับการโดดน้ำ ฆ่าตัวตาย อันนี้ดูครับดูวิว
สวยสวยสวย
แล้วนั่นร้านเดี๋ยวเราก็จะไปกินร้านนั้นกันนะครับนี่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 เราก็จะไปกินน้ำร้าน
บรรยากาศน่านั่งเชีย เราจะไปกินส้มตำสาหร่ายกัน
ฮะ
มันมีเมนูใหม่มา
เมนูอะไรครับ
ส้มตำสาหร่าย
ส้มตำสาหร่ายนะ
เราต้องลองดูดิน้ำมันเป็นสามสีเลยอะ
โอเคเดี๋ยวเปรมกลับไปก่อนนะ โอเค
น้ำเป็นแบบ เขียว
เขียวไงดูดิดูน้ำดูน้ำ
ๆโอ้ยเจ๋งอะ
เห็นไหมทะเลอันดามัน
โอ้ยเจ๋งมากเลย
ไม่เหมือนทะเลจันทร์ครับความรู้สึก
น้ำมันแบบ สุดยอดอะ
ไม่ใช่ดิ โอเค ไหน อะไร
นี่ปลาเยอะแยะเลย นี่
เออว่ะจริงๆด้วย ไม่แน่ใจว่าซูมไปจะเห็นปลาหรือเปล่านะครับ
เยอะแยะมากเลยนะ
แสดงว่ายังส่งผลต่อระบบนิเวศยังเป็นธรรมชาติมากอยู่
ทะเลใต้น่าเที่ยวมาก
เป็นไงครับ นั่งเครื่องบินมากับสามี
สุดยอด
สุดยอดนะ
เครื่องบินเขาก็ลงนิ่มๆไม่มีอะไร
นะ
ตื่นเต้นเร้าใจเท่าไหร่
แต่อาหารซื้อเองครับเลือกที่นั่งไม่ได้แอร์เอเชียอย่านะ
เลือกไม่ได้
เออถ้าเลือกได้เสียตังค์
แสดงว่าฝั่งนั้นก็เป็นหาดอีกเอก
หาดวางหนุน อืม
แสดงว่าที่เราเห็นจากข้างบนลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ตรงนั้นเนี่ย
แบบเป็นอ่าวเป็นน้ำเป็น
เป็นอ่าวถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ย
อืม เปรมเกาะราวเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเอาไหม อืม อืม อืมนะ อืม อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเค เอาไม้มาตอนนี้ไม้มีประโยชน์แล้ว โอเคแล้วตอนนี้เราก็มาแวะพักกินอาหาร พื้นถิ่นนะครับพื้นถิ่นของใต้นี่ร้านอะไรนะจำไม่ได้นะ
ร้าน
ร้านอะไรน้องเด้อ
ครัวริมธารซีฟู้ดอยู่ตรงตีนสะพาน
สารสิน
ทางขึ้นสารสิน
แล้วไหนน้องเด๋อเอ้ยน้องเปรมมา แนะนำหน่อยได้มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
นี่ วันนี้นะคะ
อืม
เมนูนี่
อืม
ส้มตำปูม้าเหมือนบ้านเรานั่นแหละราคา120 บาท อันนี้ยำทะเล
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณ130 บาท แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมี อะไรนะ จักจั่นทะเลทอด
อ่าฮะ
เคยเห็นแต่ในทีวีไง
อืม
ตัวมันจะเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูกันเป็นยังไง
นะ โอเคแล้วนี่มีอีกอย่างหนึ่งข้าวผัดอเมริกันซีฟู้ด
อ้าวมาแล้วเหรอ ออกมาแล้วเหรอ
ให้ยุงกิน
ออกมาแล้วเหรอ
อืม
มาแล้วก็
ไอ้นี่โค้กรู้สึกจะเหมือนกรุงเทพเลยนะรู้สึก
จะดู กุ้งก็สดสดสด
อืม สดนะ
แต่เมื่อกี้ลองชิมส้มตำแล้วใช้ได้เลยรสชาติ
ใช้ได้นะผ่านใช้ได้
ปัจจุบันด้วย
ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 11:42 43 นาทีโดยประมาณ
อันนี้ข้าวผัดทะเล
อืม
จานกลางจานกลาง
โอเคจานกลางจานกลางโอเค
เดี๋ยวเราก็จะเหลือตำสาหร่าย
ก็ โอเค
ยำสาหร่าย
โอเค ก็สนับสนุนพลังงานตลอดการเดินทางด้วย e-loop นะครับ รุ่น E13 สนับสนุน สนับสนุนหรือเราซื้อเขาไม่แน่ใจ โอเคอะสนับสนุนก็สนับสนุน
เอาไปช็อตๆระวังตอนที่หน่อยดู
อืม โอเคนวลธนา นี่สะพานรักสารสินนะครับ โอเค นี่จุดท่องเที่ยวนะ รู้สึกมันเงียบเหลือเกิน
ตัวนี้มันทะเลอะไรอ่าวอะไรเราจะรู้ไหม
อ่าวดงตาลด้วย
เฮ้ยของเปรมส่งไม่ออกสักตัวเฮ้ยฝันยังวันเลย
โอเคไหนไหนเมื่อกี้มีเมนูเพิ่มมา2เมนู
แนะนำเมนู
อะไรเนี่ย
อันนี้คือยำสาหร่าย
ไหนดูดิ
ยำสาหร่ายเขาเรียกว่าสาหร่ายรวงวิไทยมั่งสาหร่าย
สาหร่ายอะไรดูดิ
ไข่ปลามั่ง
ไหนไหนทำมันหยุดหยุดก่อนกินเนี่ยเออ เป็นไงพวกแตก ไหน
ลักษณะของสาหร่ายนะ
ไหน
มีความเค็มอ่ะ
ไหนดูดิ
แล้วมันก็กรึบๆเอทำเป็นช็อตๆ
เอ๊บเออ เป็นไงครับ
มันกรอบโป๊ะๆมีความ
โป๊ะโป๊ะ
ลื่นๆหน่อยๆ
อืม
รสชาติออกเค็มๆลักษณะว่ากินน้ำทะเลแหละ
บอกเค็มด้วย โอ้โห
แต่ก็ไม่คาวไม่อะไรนะ
ที่มาที่ไปก็หลังบ้านนะฮะหลังบ้านแถวนี้ ล้างยังก็ไม่รู้เนี่ย
เค็มอ่ะ
เค็มไหม มาถึงแล้วต้องลอง
เดี๋ยว มีอย่างหนึ่งจักจั่นทะเลทอด
อืม
ตอนนี้พี่บอยถามมาแล้วว่าข้ามเกาะไหมไม่ข้ามครับ
นะ
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวข้าม
จักจั่นทะเลทอดก่อน เดี๋ยวเราข้ามไหมตอนนี้ยังไม่ข้าม
อืม ให้พักพวกนำหน้าไปก่อนถามราคา
เองลองกินมาถึงแล้วอร่อยไหมอร่อยก็ต้องกินกันแล้วล่ะ
ใช่ใช่อืม
แต่ดูแล้วก็จะได้ในเรื่องของความสดอะนะพอ
อืม
ไม่มีอะไรน้ำนะจ๊ะ
อือฮึ
ลงมือเองต้องกินทุกอย่างนะ
อ่า โอเค และนี่ก็เป็นคนถ่ายนะครับ สนับสนุนโดย e-loop 13 13,000 มิลลิแอมแปร์ขึ้นเครื่องไม่โดนจับ
ประมาณ19 โลเนาะ
19 โลประมาณ19 โล จากไอ สนามบินภูเก็ต
สนามบิน ออกไปจากสนามบินประมาณ19 โล
ใช่